สวยมากค่ะ ตายแล้ว เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอ้โหเลิศมากเลยนะคะ ตายรับรองว่า magazine เล่มนี้นะคะต้องขายดิบขายดีแน่นอนเลยค่ะ สวยมากค่ะ
อ่าตรงนี้นะครับอ่าเฉียงตัวนิดนึงครับผมแล้วมองกล้องนะครับมองกล้องยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวนะ อุ้ยตายอุ้ยตายเดี๋ยวก่อนนะฮะอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งค่ะ
ครับ
ลืมอ่ะลืมค่ะอุ้ยตายแล้ว
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ลืมสิ่งจำเป็นค่ะเออโทษนะคะคุณมนต์ฮะช่วยใส่เครื่องเครื่องเพชรนี้ให้เข้าเซ็ตกันได้ไหมคะพอดีว่าแฟชั่นเซ็ตนี้ของ magazine เรานะคะจะโปรโมทร้านเพชรอันนี้ค่ะ Timeless Jewelry ค่ะนะคะช่วยหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
จะได้เข้าเซ็ตกันนะคะ ชื่อคุณมนต์นี่แปลกๆเนาะฮะ มนทการติแปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าดวงเดือนค่ะ
ดวงเดือนอุ้ยตาย สมตัวเองนะฮะอุ้ยตายสวยสง่าเหมือนดวงจันทร์เลยนะฮะอืมเออโทษนะฮะต้องแหวนนี่นะฮะ
ได้ค่ะ
อุ้ยตายเออ ช่วยเอาแหวนวงนี้นะฮะที่นิ้วนางข้างซ้ายออกหน่อยได้ไหมฮะขออนุญาตเถอะฮะ
เอ่อมนก็ต้องขอโทษเช่นกันนะคะว่าไม่ขอถอดได้ไหมคะสำหรับแหวนวงนี้จะให้มนทำอะไรก็ได้นะคะยกเว้นอย่าให้มนถอดเลยนะคะ
เออ คือว่าไม่ใช่ว่าแหวนวงนี้ไม่สวยนะฮะสวยมากค่ะเพียงแต่ว่ากลัวว่าเจ้าของร้านว่าจะไม่ใช่เซ็ตเดียวกันนะฮะ
เอ่อเดี๋ยวมนจะหลบๆให้แล้วกันนะคะแล้วก็ใส่ข้างขวาดีไหมคะแหวนวงนี้
เออ
ได้ไหมคะช่างภาพ
ครับผมเดี๋ยวตอนโพสท่าก็เดี๋ยวจะหลบให้
ได้ค่ะนะคะ
เออ อ่าฮะก็ได้ฮะก็ได้ฮะ แหมสงสัยจังเลยนะฮะว่าแหวนวงนี้เนี่ยคงจะมีความหมายมากมากกับคุณมนต์นะฮะ <laughs> อาจจะโพสโชว์ขึ้นนิดนึงนะฮะ
โอเคพร้อมนะคะครบครบถ้วนเรียบร้อยแล้วครับ
ครบฮะเอาเลยค่ะโอเคฮะ
โอเคนะครับ ครับผม อ่าคุณมนต์ครับ ฮะครับได้ได้มองประมาณนี้นะครับ
สวยมากค่ะ
ครับครับฮะหันหันหน้าทางซ้ายมือนิดนึง
ยิ้มยิ้มเล็กๆนะยิ้มเล็กๆเห็นฟันนิดหน่อยเออรู้ตัว
ครับผม ครับมองกล้องนะครับ ครับผมพร้อมนะครับหนึ่งสองสามยิ้มนิดเงยหน้านิดนึงครับ
นี่ยังไง <laughs> ส่งคู่เลยนะ
เดี๋ยวผมถ่ายจริงเลยนะครับถ่ายจริงเลยนะ
สวยฮะสวยฮะ
ถ่ายจริงเลยนะครับ
เดี๋ยวถ่ายจริงเลยนะฮะ ตายเด่นค่ะเดี๋ยวจะพูดนะคะ โอ้ดูนิดนึงนะ
ครับ
โอเค
มีศีรษะตรงนี้หน่อยอ่าฮะประมาณนี้นะครับ
ค่ะโอ้กูดค่ะกูด
ดีครับผม
เพชรสวยเลยนะฮะดูถ่ายแค่นี้ถ่าย
อ่าคุณมาลองมองไปไกลๆนะฮะมองไปแบบฝันๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้ตายแล้ว
มองไปประมาณนี้ครับประมาณนี้นะฮะ
อืม
รบกวนช่วย แกะผมให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านทัพเทวาค่ะ คุณมอนเหรอคะ
เย็นขึ้นไปเรียนถามคุณอาพริมหน่อยสิว่าอยากจะทานขนมไทยอะไร เดี๋ยวฉันจะได้แวะซื้อก่อนเข้าไป วันนี้คิดถึงคุณอาพริมมากมากเลย อะไรนะ นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ อยู่โรงพยาบาลอะไร
คุณมน
คุณอดิเทพ
เออขอโทษทีนะฮะ แหมเพิ่งรู้ว่าทำไมคุณมนนี่นะฮะถึงได้หวงแหวนนักหวงแหวนหนอนะฮะที่แท้ คู่มันก็หล่อแล้วก็น่ารักขนาดนี้เองนะฮะเออ เดี๋ยวขอตัวก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวอยู่นานๆไปแฟนคุณมนจะชอบของแปลกนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ฮะ
นี่คุณอดิเทพ แทนที่คุณจะช่วยแก้ไขให้เขาเข้าใจถูก กลับยิ่งทำให้เขาเข้าใจผิด
นี่คุณยังมาต่อว่าผมอีกเหรอ ผมต่างหากนะน่าจะต่อว่าคุณนะ ผมไปสายนิดเดียวคุณไม่ยอมรอผมเลย
นิดเดียวของคุณแต่มันมากสำหรับฉันนะคะฉันจะรีบไปธุระค่ะ
เดี๋ยวสิครับ ผมไม่ส่งก็ได้คุณจะไปไหน
ดิฉันจะไปเยี่ยมคุณอาพริมค่ะ
นึกว่าจะไปไหนแท้ก็ไปทับเทวาของผมนี่เอง
คุณอดิเทพนี่คุณยังไม่ทราบอีกเหรอคะ คุณอาพริมคุณอาแท้ๆของคุณ ไม่ได้อยู่ที่ทัพเทวาแล้ว
แล้วอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลนะสิคะ
คุณมน คุณมน
แล้วนี่พ่อจะพาพวกเรามาทำไมเนี่ยฮะ
เอ้ย ก็ในเมื่อคุณอิดเขาไม่ยอมรับข้อเสนอที่พ่อให้เขาพ่อก็ต้องพามาที่นี่ดิพ่อเชื่อว่าถ้าเขารู้ว่าพ่อคิดอะไรทำอะไรเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนใจ เฮ้อเชื่อดิ
เฮ้ย
นะครับเชิญครับมา
นี่คุณชำนาญพูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ ผมบอกแล้วไงว่าถึงยังไงผมก็จะไม่ยอมเปลี่ยนใจเป็นอันขาดนะคุณชำนาญคุณชำนาญรู้ไหมว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตผมเนี่ยนะผมเคยอยากจะได้เงินมากถึงขนาดผมไปหางานที่ผมไม่มีความสามารถที่จะทำได้เลยทำผมว่ามันมันดูน่าทุเรศน่าอายน่ารังเกียจยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานที่ผมให้คุณทำเนี่ยมันน่ารังเกียจตรงไหนผมไม่ให้คุณไปขุดท่อไป ขุดขยะอะไรอะไรโอ้ไปเก็บขยะที่ไหน
คุณชำนาญคุณคุณนี่คุณอย่ามาพูดดีกว่า คุณรู้ไหมว่าการที่คุณจะให้ผมไปหลอกลวงคนอื่นเนี่ยนะมันน่าเกลียดน่ารังเกียจไปกว่าการเก็บขยะลอกท่อไปกว่าไหนๆ
เอา
นี่รู้ไว้เลยว่าผมจะไม่มีวันหาเงินจากการต้มตุ๋นคนมาขาดไปแล้ว
เดี๋ยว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 นี่ไงผมถึงได้พาคุณมาที่นี่ไงนี่อะไรผมผมขอร้องผมขอร้องนะโอ้โหได้โปรดได้โปรดนี่แบบลูกผู้ชายเลยนะขอร้องจริงๆเลย
โอ้ ปล่อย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  ปล่อยผม
นี่ไม่เห็นกับผมนะก็เห็นกับคนใกล้ตายทั้งนี้ตะครับนะครับนะ
เอา ปล่อยให้เขาตายไปเถอะนะปล่อยผม
เฮ้ยได้ยังไงคุณมาที่ไอ้ไอ้ชัด
คุณชำนาญปล่อยผม
ไอ้ไอ้ชัด
นี่ปล่อยผมเดี๋ยวนี้
เฮ้ยช่วยพ่อด้วย
คุณชำนาญ
เฮ้ยไอ้ชัด
ผมบอกให้ปล่อยคุณชำนาญ
ดังเหมือนเทวา ดังเหมือนเทวา ให้เธอได้มาพบฉัน แต่เพราะอะไร ที่กันเราห่างไกล
เป็นไงป๋าตายไหม
คุณชำนาญ ผู้หญิงคนนั้น
คุณพริม คุณพริมเทวัน
ไม่ใช่คุณชำนาญผมไม่ได้หมายถึงชื่อเธอผมหมายถึงว่าเธอเป็นอะไร
หัวใจพิการเรื้อรัง เป็นมานานละ แต่ว่ามาทรุดหนักเอาเมื่อวันสองวันนี่แหละ ก่อนที่เธอจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะ เธอได้บอกผม ให้ผมหาหลานชายของเธอที่หายไปเนี่ย เอามาให้เธอพบให้ได้ แล้วหลานชายคนเนี้ย หน้าเหมือนคุณนี่แหละ
นี่กลับมาเรื่องเดิมเลยคุณชำนาญถ้าเกิดคุณชำนาญกำลังหมายถึงเด็กผู้ชายที่อยู่ในรูปนั่นผมก็ยอมรับนะว่าเหมือนแต่ว่ามันก็แค่เหมือนมันไม่ใช่
ก็ คนนั่นแหละ คนที่ผมคิดว่า คุณเหมือนเขาในรูปนั่นแหละ คุณพงษ์พิษณุเทวัน หลานชายที่หายสาบสูญไป สิบสองปีเต็ม
อ้าวป๋า ก็ในเมื่อหายมาตั้งสิบสองปี สิบสองปีเนี่ยคุณพริมก็น่าจะทำใจได้แล้วแล้วนี่จะเป็นจะตายอะไรตอนนี้มันเรื่องอะไรกัน
เรื่องไม่ใช่แค่นั้นนะเซ เออสิบปีที่แล้ว คุณพงษ์พิทักษ์พ่อของคุณพงษ์พิษณุเนี่ย ได้บอกให้พ่อเนี่ยทำพินัยกรรมไว้ว่า ถ้าหลังจากที่ท่านตายไป ขอให้ตามหา คุณพงษ์พิษณุเนี่ยให้เจอ ให้ได้ ให้เวลาสิบปี ถ้าถึงกำหนดนั้นแล้วแล้วหาไม่เจอ ก็ให้ยกทัพเทวาทั้งหมด ให้กับคุณอดิเทพ น้องชายคนรอง
เอ้า ก็มันก็ถูกต้องแล้วนี่นะพี่ชายไม่อยู่ก็ต้องให้กับน้องไปมันก็ชัวร์อยู่แล้ว
เฮ้ยแต่คุณอดิเทพเนี่ย เป็นน้องคนละแม่
อ๋อ
อืม แล้ว